กันฝนอยู่
อันนี้ วิธี กินนะครับก็เอาผักมานะครับ
ของมากิน
นะครับผักนะครับ ใส่หมี่ลงไปนะครับหมี่นะครับ
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้
ใส่เยอะใส่น้อยโดนขโมยไปแล้วครับใส่เยอะใส่น้อยโดนขโมยไปแล้วครับ ใส่หมี่ลงไปนะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าจะเอากุ้งหรือจะเอาหมูนะครับ
กินเอาก็ได้หรอ
ครับ หยิบเอาก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผักน้ำจิ้มใส่ลงไปนะครับ ครับ ใส่ปากครับ โอเคครับผม นี่ครับน้ำจิ้มเราก็จะใส่เข้าไปนะครับ
คนโยมไม่รู้
อันนี้แบบ ผสมนะครับ